ขอปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะให้ทั้งครูโน้ตและก็ครูกวางนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอเดี๋ยวนะคะ ที่นั่งนิดนึงนะคะเราอาจจะคุยกันสัก2 ชั่วโมงนะคะคงไม่รีบกลับนะคะ เพราะเรามีอะไรอยากจะทราบถึงชีวิตของครูทั้งสองท่านมากมายนะคะ สองตัวนะคะ นะคะก็ คุณโน้ตนะคะวีรฉัตรเปรมานนท์นะคะแล้วก็ครูกวางก็คือ คุณครูนิสถานันท์เปรมานนท์นั่นเองนะคะสองสามีภรรยานะคะคุณโน้ตเองสอนเป็นอาจารย์พิเศษอยู่นะคะที่คณะดุริยางคศาสตร์ม.ศิลปากรจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะก็สำหรับครูกวางตอนนี้สอนที่ไหนคะ
สอนที่ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ สอนดนตรีค่ะแซกโซโฟนกับอองซอมเบิลค่ะ
ใครที่ใฝ่ฝันนะคะก็นะคะมศวกับศิลปากรเปิดต้อนรับคุณนะคะมีครูคุณภาพทั้งสองคนนี้นะคะแล้วก็สำหรับผลงานที่ทำให้คุณโน้ตเป็นที่โด่งดังในโลก YouTube นะคะนั่นก็คือคลิปตีกลองใช่ไหมคะ Drum Wars นั่นเองนะคะ คุณโน้ตนี่ครอบครัวเป็นนักดนตรีอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะการเล่นดนตรีของตัวเองได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมหรือว่ายังไงคะ
test อ่าพอดีคุณแม่เป็นครูสอนเปียโนครับแล้วก็ คุณพ่อก็เป็นอาจารย์สอนดนตรีเหมือนกันที่จุฬาแต่ว่าผม โตมากับการเล่นดนตรีไม่เป็นเลย <laughs> คุณแม่สอนเปียโนตั้งแต่เด็กแต่ว่า ด้วยความไม่มี sense ด้านดนตรีตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่งมาหัดดนตรีจริงๆเมื่อประมาณอายุ17อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ช้ามาก อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็เล่นได้อย่างละนิดละหน่อยแต่ก็ถนัดกลองที่สุดครับ
นั่นค่ะ ที่เล่นตะกี้นี่คือไม่มีเซนส์เลยใช่ไหมคะ
<laughs>
อ๋อมันอลังการมากนะคะจริงก็คือเริ่มฝึกกลองก็ตอนม.6 แล้วอายุ17แล้วใช่ไหมคะ
ประมาณมห้ามหกครับที่หัดที่โบสถ์นั่นแหละครับ
อ๋อหัดที่โบสถ์แล้วก็เริ่มพัฒนา
ใช่ครับเริ่มจากที่โบสถ์ก่อนครับ
แล้วคือ การแข่งขันหรือว่าอะไรที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมที่ทำให้เรามั่นใจ มากขึ้นว่าทางนี้แหละถูกต้องแล้ว
ก็มีแข่งของที่ มหาลัยศิลปากรเป็นเจ้าภาพจัดนะครับคือ Thailand Jazz Competition ตอนนั้นเพิ่งจัดเป็นปีที่สองอะไรเงี้ยครับผมก็ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเทียบกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็
ก็คือจากที่เพิ่งเริ่มตอนอายุ17ก็อยากจะแข่งลองดูว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
<laughs> ตอนที่แข่งเรียนอยู่ประมาณปีสี่แล้วครับ ครับผม
ใครที่อยากจะฝึกดนตรีนะคะยังไม่สายนะคะทุกท่าน
ครับผม
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นคะในการแข่งขันนั้น
ในการแข่งก็เป็นการแข่งครั้งแรกครับก็ตื่นเต้น รู้สึกว่าแล้วก็กดดันมากเพราะว่าทุกคนเนี่ยที่มาแข่งด้วยเนี่ยเขาเจนเวทีมากเลยเขาคล่องมาก เขาไม่ค่อยมีความตื่นเต้นแล้วก็เขาซ้อมมาดีอะไรเงี้ยครับทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีประสบการณ์ กับการแข่งขันมาเท่าไหร่ ในการแข่งรอบแรก เราก็ผ่านเข้าไปด้วยแบบว่าคะแนนแบบต่ำสุดอะไรเงี้ยครับคือโชคดีที่ความจริงต้องตกรอบไปแล้วแต่เหมือนเขาช่วยว่าทุกวงที่แข่งอ่ะให้เข้ารอบไปรอบต่อไปได้อะไรเงี้ยครับเพราะเหมือนเป็นแข่งรอบแรกเขาอารมณ์มารวยให้เราก็โอ้โชคดีเข้ารอบไปในฐานะแบบวงสุดท้ายอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนแข่งนี่กลัวไหมคะ คือเหมือนแบบถ้าคะแนนสุดท้ายมันต้องแบบใจแป้วไหมนะ
กลัวมากครับแล้วก็ โอ้โหใจแป้วมากครับแข่งครั้งแรกนี่รู้สึก กลับบ้านไปนอนไม่หลับครับตื่นเต้นแล้วก็แบบรู้สึกกดดันมากทุกอย่างแบบ เครียดตื่นมาตีสามมาอาเจียนอะไรเงี้ยครับแบบหนักหนักหนักเหมือนกัน <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้เรามั่นใจขึ้นคะ
ก็ ผมก็รู้สึกว่าเราไม่ไหวกับรายการนี้ตอนแรกจะถอนตัวคุยกับเพื่อนที่เราถอนตัวดีไหมกับรายการนี้รู้สึกจะไม่ไหวนะอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกคุณแม่ก็มาหนุนใจว่า เรามีข้อคัมภีร์นะ ผมจำข้อไม่ได้อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังของเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา ผมรู้สึกแบบ เอ้ยพลังมาแล้วแล้วแม่เราก็อธิษฐานเผื่อก่อนจะไปแข่งรอบสองคุณแม่อธิษฐานเผื่อ แล้วก็รู้สึกผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าอีกทีหนึ่งว่าพระเจ้าผมไม่ไหวจริงๆรายการนี้แบบ ตัวเองไม่มีความสามารถพออยากให้พระเจ้าช่วยจริงๆในทุกๆโน้ตที่เล่นขอให้มาจากพระองค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อันนี้เป็นรอบสองครับรอบรองชนะเลิศเราก็ผ่านเข้าไปด้วยคะแนนเป็นอันดับที่สอง
จากสุดท้าย
เหลือจากสุดท้ายก็ขึ้นไป เป็น วงที่ได้คะแนนที่สอง ครับผมแต่สุดท้ายก็ รอบชิงชนะเลิศเราก็ได้รางวัลรองชนะเลิศกับผมได้เป็นมือกลองยอดเยี่ยมอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เกินคาดกับการแข่งครั้งแรกเนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าสอนในจุดนี้มาครับผม
ก็คือฝึกตอนอายุ 17 แข่งครั้งแรกได้มือกลองยอดเยี่ยมเลยนะคะโอ้โหขอบคุณพระเจ้านะคะกับข้อพระคำนั้นกับคำอธิษฐานของคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็ สำหรับครูกวางเองนะคะ อยากรู้ว่ามารู้จักพระเจ้าได้ไงคะ
รู้จักพระเจ้าผ่านทางสามีค่ะ <laughs> แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่เป็นเพื่อนกันก็ เคยไปช่วยเขาถ่ายรูปที่โบสถ์ที่คริสตจักรอิมมานูเอล ก็คือเขากำลังจะทำรายการเกี่ยวกับกลองหรือคริสต์มาสเนี่ยค่ะจำไม่ได้ก็ไปถ่ายในโบสถ์เขาก็ฉลาดนะคะ เขาก็ฉลาดพาเราไปถ่ายที่โบสถ์นะคะ
อ๋อ
<laughs> แต่เราก็ใจเราส่วนหนึ่งเราอยากจะรู้จักอยู่แล้วว่าดนตรีนมัสการเป็นยังไง
ด้วย
ก็ไปแล้วก็ คือถามว่าดนตรีพาเราไปเชื่อไหมก็เป็นส่วนที่พาเราไปนะคะเพราะในฐานะเราเป็นนักดนตรีแต่ว่าจริงๆแล้วที่ทำให้ตัดสินใจเชื่อจริงๆเนี่ยเป็นคนที่โบสถ์ ก็คือคนรอบข้างที่โบสถ์เนี่ยการทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าไม่รู้จักเราเลยแต่ว่ามาถามเราว่าเป็นยังไงเงี้ยพระเจ้าอวยพรก็รู้สึกว่าเขา คริสเตียน take care คนต่อคนดีเหมือนกับดูแลพระเจ้าพระเจ้าดูแลยังไงก็ดูแลคนข้างๆเป็นอย่างนั้น ก็เลยทำให้ตัดสินใจรับเชื่อค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะในการตัดสินใจ
2 ปีค่ะ
ก็คือศึกษาไปเรื่อยๆ
ก็ต้องบอกก่อนว่าได้สิทธิพิเศษมากๆได้เล่นนมัสการก่อนโดยที่ยังไม่ได้รับเชื่อ แต่ว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งก็แอบคุยกับคุณแม่คุณโน้ต ที่เป็นคนอธิษฐานให้โน้ตเนี่ยค่ะก็บอกว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นคริสเตียนจริงๆคุณแม่ก็บอกว่าก็อธิษฐานแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ก่อน ค่ะ
ก็คือสุดท้ายก็ตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้าเพราะว่าเห็นความรักในโบสถ์ใช่ไหมคะ
ใช่
พี่น้องคริสเตียนยิ้มแย้มดูแลกันนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วก็ ในวาเลนไทน์นะคะถ้าไม่ถามเรื่องนี้ก็คงจะแปลกๆใช่ไหมคะทั้งคู่นี่มาพบรักแต่งงานกันได้ยังไงคะเผื่อ
ถามผู้ชายก่อนไหมคะ
ได้ค่ะ เผื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ
ก็เอาตรงๆเลยก็คือผมกับกวางเคย <laughs> ทำงานอยู่วงเดียวกันครับเมื่อก่อนมีออกอัลบั้มของค่าย Sony Music ชื่อวง Sky Kick Ranger ก็พอมีชื่อเสียงอยู่นิดนึงครับแล้วก็ผมก็ตีกลองอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับกวางเขาก็จะเป่าแซกอยู่ข้างหน้ามีเพื่อนๆผมก็ตีกลองไปแล้วก็มองหลังกวางไป รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ปกป้องเราได้ รู้สึกแผ่นหลังเขามีพลัง
คอนเซ็ปต์น่าสนใจ
แล้วก็ เขาข้อเดียวเขาคือเขาเป็นคนที่ ใครอยู่ใกล้เขาก็จะรักเขาเป็นคนที่ take care คนอื่นเก่งแล้วก็จะคิดถึงคนอื่นก่อนตลอดเวลาครับ เขาแบบเอ๊ะทำไมคนนี้ เขาจะไหวไหมนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับโดยที่ไม่ค่อยห่วงตัวเองว่าตัวเองต้องลำบากแบบว่าบางทีเดินทางไกลเพื่อไปช่วยคนนี้มันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ประทับใจแผ่นหลังนะคะเริ่มต้นจากตรงนั้น
ประทับใจ
<laughs> จากที่ยืนเป่าแซกโซโฟนอยู่นั้น
อันนี้จริงๆนะฮะอันนี้จริงๆ
อ๋อค่ะยืนยันด้วยค่ะแล้วครูกวางล่ะคะ
แล้วทำไมมันรู้สึกตรงกันข้ามนะเราปกติแล้วผู้หญิงจะต้องแบบ ชอบตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ ผู้ชายนี่จะเฉยๆ แต่เราก็เฉยๆตอนแรกก่อน ก็เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ แต่ว่าไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่ประทับใจจนตัดสินใจจะแต่งงานกันเนี่ยก็คือเขา เปลี่ยนตัวเองโดยคนรอบข้างอะค่ะมาบอกเราว่าโอ้โหโน้ตเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะแบบดีมากเลยกินผักแล้วอะแล้วก็ ช่วยยกของแล้วอะไรเงี้ยมีคนบอกช่วยยกของแบบ อยู่ที่ร้อนๆได้เกิน25องศาได้อะไรเงี้ยค่ะคือเมื่อก่อนเขาจะเป็นช็อกโกแลตอะค่ะ ถ้าเกิน25องศาเขาจะละลาย
โอ้โหค่ะ
เขาจะแบบร้อนมากร้อนมากคือน่าจะเป็นเพราะว่าทางบ้านเขา ที่บ้านเขาขี้ร้อนแต่ว่าพออยู่กับเราแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยโน้ตดีขึ้นเลยเราก็เลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้พยายาม เปลี่ยนชีวิตเพื่อเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า ชอบและจริงๆก็ ตัดสินใจแต่งงานเพราะว่าเขาดูแลเราดีมากในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าคนหนึ่งนะคะเขาอธิษฐานเผื่อเราตลอดเวลาเขาห่วงเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
และในโอกาสวาเลนไทน์นี่คือ อยากจะให้เหมือนกับแบบแบ่งปันเรื่องความรักอะไรเงี้ยค่ะว่าทั้งสองคนนะคะมีคติความรักอะไรที่เป็นที่เรายึดไว้ในการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันบ้าง
ของกวางก่อนก็ได้นะคะ คือความรักคิดว่าพระเจ้าคงให้เราอยู่แล้วแต่ว่าในฐานะที่เราสองคนเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกันเนี่ยค่ะก็ รู้สึกว่าใน1โครินธ์จะบอกไว้ว่าความรักก็คือการอดทนนานนะคะแล้วก็นอกจากความรักเราต้องมีความเชื่อตลอดเวลาก็คือเชื่อว่าพระเจ้าจะนำเราตลอดเวลานำเราทั้งสองคนให้ไปพร้อมๆกันเนี่ยค่ะ
นี่คือครอบครัวที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะคะคุณโน้ตค่ะคุณโน้ต
เหมือนกันเลยครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะสามีเคารพภรรยาเอ้ยไม่ใช่
คล้ายๆกันครับ <laughs> ก็ การอดทนแล้วก็การให้อภัยผมว่าสำคัญมากกับชีวิตคู่ครับเพราะบางทีแบบว่า
เชื่อเขา
เวลาทะเลาะกันหรือแบบมีงอนกันบางคู่ก็จะ ไม่คุยกันเลย2-3 วัน บางคนเป็น1 อาทิตย์ไม่โทรคุยกันไม่เจอหน้ากันอะไรเงี้ยครับแต่ผมตั้งแต่ ผมรู้จักกับกวางมาเรายังไม่เคยทะเลาะกันเกิน1 วัน 1 วันจริงๆครับก็คือ พอ ถึงแม้ว่าเราจะแบบข้ามคืนอะไรเงี้ยครับแบบทะเลาะกันไม่คุยกันข้ามคืนแต่ตื่นเช้ามามันก็ เหมือนทุกอย่างมัน restart ใหม่
อืม
<laughs> คือมันเคล็ดลับอะไรโอเค
คือพอทะเลาะกันหนูจะหายไปค่ะแล้วก็ไปคุยกับพระเจ้า
เคล็ดลับเคล็ดลับ อืมค่ะ ก็คือมีพระเจ้าที่ทรง เหมือนประสานทั้งคู่ไว้แล้วก็เป็นประธานในบ้านของเราใช่ไหมคะแล้ว ถ้าสำหรับตอนนี้นะคะคนที่เข้ามาดูเราในวันนี้เนาะอยากจะรู้จักความรักของพระเจ้าบ้างอยากจะมีครอบครัวที่พอทะเลาะกันหรืออะไรแล้วก็อธิษฐานบอกพระเจ้าแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาจะต้องทำไงบ้างคะเหมือนอยากแนะนำอะไรเขาบ้าง
ก็ก่อนอื่นเลยถ้าไม่รู้จักพระเจ้าก็ ลองอธิษฐานดูก่อนว่า พระเจ้า เปลี่ยนชีวิตเราได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับหลายคนอย่างกวางก็เหมือนกันตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจ50-50หรือว่าแบบอาจจะไม่เชื่อเลยแต่ว่าลองสังเกตจากคริสเตียนคนรอบข้างหรือว่าลองอธิษฐานส่วนตัวก็ได้ครับแบบว่าพระเจ้ามีจริงไหมถ้าพระเจ้ามีจริงก็ ลองก็เปลี่ยนชีวิตดูหน่อยที่ผ่านมา อะไรเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้สร้างขึ้นใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองดูว่าชีวิตเป็นยังไงบ้างมี ความคิดที่เปลี่ยนไปไหมมีท่าทีต่อคนรอบข้างที่ดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับโดยที่เรายังไม่ต้อง ตั้งใจเปลี่ยนตัวเองก็ได้ลองดูว่าพระเจ้าสามารถทำอะไรกับชีวิตเราได้บ้างอะไรเงี้ยครับมันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ครูกวางนะคะ
จริงๆแล้วถือว่าเป็นผู้เชื่อใหม่ได้ไหมคะ เชื่อมา2 ปี
2 ปี
ก็คิดว่าที่คนที่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วน่า จะใช้วิธีนี้ตลอดเวลานะคะก็คือลองอธิษฐานขอเลย ขอพระเจ้าให้ช่วยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กสำหรับเราหรือว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยแต่ว่าพระเจ้าคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราแน่นอนพระเจ้าจะเปลี่ยนจุดเล็กๆให้กลายเป็นจุดที่ดีขึ้นแล้วก็สร้างสิ่งที่ใหญ่ขึ้นนะคะคิดว่าจากประสบการณ์เราเนี่ยการขอแบบ เราเชื่อวางใจจนหมดใจจริงๆเราไม่ได้ขอเพื่อทดลองพระเจ้านะคะก็คือเราขอว่าพระเจ้าคนเดียวเท่านั้นพระเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นที่จะช่วยได้และพระเจ้าจะช่วยจริงๆค่ะ
ถ้ามีสักประโยคนึงที่จะบอกสำหรับหลายๆคนที่กำลังอยากสนใจพระเจ้าแต่ยังไม่ได้รับเชื่ออยากจะบอกเขาว่ายังไงคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณมากครับ <laughs> Lady first ก็คำเดียวเลยค่ะก็ต้องเปิดใจอะค่ะ เปิดใจเหมือนกับ เวลาเราเด็กๆเราอยากจะรู้จักเพื่อนสักคนหนึ่งเราก็ต้องเปิดใจเข้าไปทักเพื่อนคือเพื่อนเขารอเราอยู่แล้วอะค่ะที่จะให้ทักก็คำเดียวก็คือต้องเปิดใจแล้วก็ อาจจะพูดในใจก็ได้ค่ะว่าขอพระองค์เข้ามาในใจเราสักทีเข้ามาในใจเราเพื่อจะเปลี่ยนอะไรเราเรายอมแล้วเรายอมรับพระองค์อย่างเงี้ยค่ะ เปิดใจไปเลยค่ะพระเจ้าเดินเข้ามาอยู่แล้วค่ะ
เปิดใจนะคะคำนี้นะคะเปิดใจนะคะก็ขอบคุณสำหรับ พยานชีวิตนะคะของคุณโน้ตครูกวางแล้วก็เคล็ดลับนะคะในการครองชีวิตคู่นะคะด้วยกันในวันเนื่องในโอกาสวาเลนไทน์นี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะทั้งสองท่านก็ยังมีเพลงนะคะที่มาฝากเราอีก2เพลงด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงหนึ่งเป็นเพลงช้าชื่อว่ารักวิเศษแล้วก็เพลงเร็วชื่อว่าเพราะข้า รักพระองค์นะคะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่อีกครั้งนะคะ